สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูจูเนียร์นะคะ คุณครูเนี่ยเป็นนักศึกษาฝึกสอนค่ะ จะมาอยู่กับเด็กๆ ตลอด 1 ปีการศึกษาค่ะ ค่ะเด็กๆ อาทิตย์นี้นะคะ เด็กๆ รู้ไหมคะว่าเราจะมาเรียนหน่วยอะไรกัน ไม่รู้ใช่ไหมคะ งั้นเด็กๆ ช่วยครูฟังเสียงนี้หน่อย แล้วก็ช่วยบอกกันหน่อยว่าเป็นเสียงของอะไรถ้าพร้อมแล้วก็ช่วยฟังหน่อยค่ะ เอ๊ะเป็นเสียงของอะไรนะ เสียงอะไรนะ ถูกต้องแล้วค่ะ เสียงฝนค่ะ อาทิตย์นี้นะคะเราก็จะมาเรียนหน่วยฝนกันค่ะ เรื่องการเกิดฝนค่ะ ฝนเนี่ยเกิดจากไอน้ำ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าไอน้ำคืออะไร ไอน้ำเนี่ยก็คือน้ำที่โดนความร้อน ไม่ว่าจะเป็นความร้อนจากแสงอาทิตย์หรือความร้อนจากเครื่องใช้ไฟฟ้า เด็กๆก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าไอน้ำเนี่ยเกิดจากอะไร ไอน้ำเกิดจากอะไรคะเด็กๆ เกิดจากความร้อนใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นความร้อนจากเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือความร้อนจากพระอาทิตย์หรือว่าดวงอาทิตย์เนี่ย พระอาทิตย์เนี่ยมันร้อนมากๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆพระอาทิตย์เนี่ยมันจะปล่อยความร้อนออกมา จนความร้อนนั้นเนี่ยมาโดนน้ำพอความร้อนกับน้ำมาเจอกันเนี่ยมันทำให้ทำไมคะ เป็นน้ำร้อนใช่ไหมคะเด็กๆพอน้ำมันร้อนมากๆเนี่ยน้ำมันก็จะระเหยกลายเป็นไอน้ำ ไอน้ำนั้นเนี่ยมันก็จะลอยขึ้นบนฟ้า ลอยเข้าไปในก้อนเมฆ แล้วพอก้อนเมฆเนี่ยรับไอน้ำเข้าไปเยอะมากๆแล้วเนี่ย ก้อนเมฆมันก็หนักแล้วก็ไม่สามารถรับไอน้ำเข้าได้อีกแล้ว ก้อนเมฆมันก็ทำการปล่อยไอน้ำหรือว่าละอองฝนเนี่ยตกลงมา เรียกว่าฝนนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆก็เรียนรู้เรื่องการเกิดฝนไปแล้วใช่ไหมคะ อ้าว วันนี้เนี่ยคุณครูมีการบ้านมาให้เด็กๆค่ะ โดยให้เด็กๆเนี่ยอัดคลิปพูดการเกิดฝนตามที่เด็กๆเข้าใจหลังจากดูคลิปวิดีโอของคุณครูจบแล้ว พอเด็กๆอัดคลิปเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้เด็กๆเนี่ยส่งลงเข้ามาในกลุ่มไลน์ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้ค่ะ วันนี้คุณครูจูเนียร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ